ซึ่งนุนิวก็มีความลับที่จะมาเล่าให้ฟังว่า
ใช่
วันนี้นูนิวจะเป็นคนเฉลย
ว่าคือใคร
ว่าเกสไหน
ใช่ว่าคือใคร
ครับ
แล้วนี่พูดมาผมก็ไม่ขึ้นเวทีผมก็ไปครับ
ผมก็ยังไม่รู้ครับ
เออ
เอาเลยพี่เก๋
เริ่มจากไปเกาหลี
เริ่ม
เริ่มไปเกาหลี
อ่ะนี่ก็เพิ่งกลับมาใช่ไหมคะ
เพิ่งกลับมา
ไปต่างประเทศมาไปเกาหลีมา
ไปต่างประเทศมา
ที่ไปเดบิวต์เนี่ย
อ๋อใช่จะไปมาหลายที่จนงงล่าสุดผมไปไหนมานะ
อ่ะล่าสุดไปไหนด้วย
อ่ะล่าสุดหนูไปไหนมาลูก
ไปไหนมาหนูมาจากไหน
จำได้ปะหนูมาจากบ้าน
บ้าน
ไปเกาหลีมาก่อน
ล่าสุดไปคอนเสิร์ตที่ มาเก๊ามา
อ๋อ
ใช่
โอเค
landing ผิดที
ไปทุกเดือนเลยจนแบบว่างงไทม์ไลน์ครับแต่ล่าสุดไปมาเก๊ามา
งงว่าไปไหนมาบ้าง
ค่ะเป็นไงบ้างคะแบบว่า on tour เลย
ใช่ครับทัวร์คอน Dreamcatcher ครับก็เป็นที่ที่ 4ก็คือที่มาเก๊าครับใช่ก็หลังจากนี้ <coughs> ตอนนี้ก็อาจจะเบรกไว้ก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวอีก2เดือนอาจจะมีคอนเสิร์ตคู่ของผมกับเฮีย
ว้า
ใช่ เราก็เลยไปโฟกัสตรงนั้นก่อนแล้วก็หลังจากนั้นจะมี Dreamcatcher อีกหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้ครับถ้าทุกคนยังอยากดูอยู่
เออ
อันนี้บอกได้แล้วว่ามีคอนเสิร์ตกับเฮีย
แล้วขายบัตร
บอกอ๋อใช่จะขายบัตรวัน
บอกไปแล้วด้วย
บอกไปแล้วบอกไปแล้วด้วยบอกไปแล้ว
<laughs> บอกไปแล้วด้วยจะขายบัตรวันที่6กันยาครับ
อื มถือว่าเป็นคอนเสิร์ต ครั้งแรกปะ
คู่กับ
ครั้งที่2ครับเพราะว่า ครั้งแรกจัดไปเมื่อ2ปีที่แล้วครับแล้วก็ครั้งปีที่แล้วจัดคอนเดี่ยวปีนี้เราก็เลยมาจัดคอนคู่
อืม
อ่าจริงๆพอมันกลับมาคู่กันโจทย์มันยิ่งหนักกว่าเดิมมันยากไหมสำหรับเราที่ต้อง create อะไรใหม่
ก็ยากเหมือนกันครับเพราะว่า ทุกครั้งที่จัดคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยผมอ่ะจะแบบไปหลายแนวมากหลาย way มาก
โอแมนี่เว
ใช่ใช่
เยอะมากเดาไม่ถูกแล้ว
คือไปทุกแบบ
เราทำมาเยอะแล้วอะเนาะเออ
เลยครับ ใช่ไม่ว่าจะคอนคู่คอนเดี่ยวคือหลายแนวเพลงหลายภาษาแล้วก็ มีทั้งเท่สวยน่ารัก
เออ
เต้นร้องอะไรอย่างเงี้ยคือไปทำมาเยอะแล้ว
แซ่บ
ม่วนจอยได้
จนครั้งนี้ก็คือมันก็ยากเหมือนกันครับว่าเราจะทำอะไรใหม่ๆให้ทุกคนดูดีล่ะ
ๆอ่ามันเหลือเพื่อชีวิตกับล็อกกับลูก
โอ้ได้ไหมพอไหวไหม
เพื่อชีวิตไอ้ที่ผมฟังตั้งแต่เด็กแล้วนะครับเพื่อชีวิตเพราะ
เออ
เออ
ว่าป๊าเปิด
อ่า
ลองไหมลองไหม
เช่นเพลงอะไรเพลงอะไร
บัวลอย
บัวลอยอย่างนี้เหรอ
บัวลอย
บัวลอยก็เคยฟัง
ลองลอง
อ๋อที่พบ
เออลอง
เออ วันนี้ผม
แต่ พเนจรอะไรสัก
น้องก็รู้
พอจะรู้อยู่นะครับแต่เราไม่ได้หรอกครับแต่ว่าพอจะรู้อยู่
ค่ะก็ต้องรอติดตามนะว่าจะได้เป็นยังไงเนาะ
อืม
ใช่ครับแต่ผมว่าอย่าคาดหวังว่าจะมีเพลงเพื่อชีวิตในคอนเลย <laughs> มัน
ทำไมมันไกลตัวไปเหรอ
ไกลตัวผมไปหน่อยครับไม่
เออ
อยู่ กับแฟนๆมา 4-5 ปีนี้ทุกคนไม่เคยได้ยินผมร้องเพลงเพื่อชีวิตเลยเพราะว่าไม่ใช่แนวผมเลย
เอาอยาก
แล้วบอกเลยว่าในคอนนี้ก็คงไม่มีหรอกครับ
ออกตัวไว้ก่อนว่าไม่มี
แต่ว่าจะเห็นได้เห็นอะไรมากคะเพราะว่าเป็นแบบคอนครั้งที่สองอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเป็นZeeNuNew Second Concert Crazy in Love นะครับ เป็นคอนเซปต์ Crazy in Love <coughs> อย่างเป็นความคลั่งรักแต่ว่า
วิอะไรนะข้างรัก
เป็นใช่ใช่ครับคลั่งรักเพราะว่าก็อยู่กับเฮียมานานแล้วเป็นเลยคิดว่าเอาเป็นคอนเซปต์นี้ละกัน
อุ้ย ข้างรัก อ๋อเขาเป็นคอนเซ็ปต์ประจำคู่เราเหรอ
ค่ะอย่างอ๋อ
เออ
ไม่นะ
อะไร
ไม่ยังไงไม่แต่ปกติมันก็ดู feel ข้างรักอยู่แล้ว
ปกติก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับแต่ว่าครั้งนี้แบบจะมาคลั่งรักแบบไหนแต่คิดว่ามันมีแบบไฟลุก เลยก็มีครับใช่
อ๋อ
สีชมพูผสมแดงอย่างนี้เนาะแบบ
มันต้อง
อาจจะสี
ข้างรักสีชมพูแล้วก็แดง
อาจจะแดงไปเลย
ไฟไหม้เหรอ
แสดงว่ามัน
ไปไหมเหรอ
ต้องมี story ต้องมีมือที่สามไหมคะแบบว่า
คุณน้องบอกไฟลุก
โอ้โห
เฮ้ย
สร้างเรื่องสร้างราวอะไรเงี้ย
เลยแรงเหรอ ก็เหรอ
มือที่
คอนเสิร์ต
ใครจะรับเล่นเป็นมือที่สาม
พี่แจ๊คค่ะ
นี่ไง
ไม่กล้าเลย ไม่กล้าเลยอะแต่ว่าก็สนุกแน่นอน
ผู้เสนอมาคุณคิด
ใช่สนุกแน่นอนครับคือผมอะในหัวมีหลายอย่างมากที่ อยากจะทำแต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม
อ๋อมีในใจแล้ว
อืม มีครับ
แล้วบอกเฮียไหมว่าเราอยากทำอันนี้
บอกเพราะว่าเราก็นั่งประชุมกันเหมือนกันครับคือผมมาชอบอะไรที่มันผาดโผน
เออ
เออ
แต่บางทีก็กลัวว่ามันผาดโผนเกินไป
โอเคทำไมหนูจะยังไง ชวนเฮียทำอะไรตีลังกา
แบบ ตีลังกาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำอย่างอื่นที่มันแบบสูงๆอย่างเงี้ย
เออ
แต่ตีลังกาอะไรอย่างนี้เราก็ทำมาหมดแล้วนะบนคอนเสิร์ต
เราเคยเออ
โหนสลิงอะไรเงี้ย
เอาสลิงแค่แบบปกติก็คือแค่ขึ้นไปมันก็บินมัน
อ่าอ่าอ่า
เบไปครับมันเบมาก
แล้ว แล้วคือหนูจะทำอะไร
ตีลังกาขึ้นสลิง
แกะสลิง
หนูจะเอาสลิงออกอย่างเงี้ยไม่ใช่
ถอด
ยากไปยากไป
หรือว่าหนูแบบว่าหนูขายเตรียมคู่กันแล้วพอถึงเวลาจริงไม่มีหนูกับเฮีย
เออ
ไม่มีใครขึ้นเวที
VTR ไงให้ดูไปจบจอย
ยากไป
ยากไป
รู้แล้ว หนูควรเล่นตลก
เออ
ได้กับเฮียอ๋อน่ารักเล่น
เออ
อ๋อทอล์กโชว์เหรอ
ตลกโบบาเออ
เออลองไหมลองสมุก
บนเวที
เป็นคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ชวนชื่นชวนยิ้มอะไรเงี้ย หนูได้
ได้ไหมน้องมาแกล้ง
เป็นไอเดียที่ดีไหม
มีไหมตลกตลกหนูได้ไหม
เป็นไอเดียที่ดีแต่ว่าเฮียน่าจะทำได้เพราะว่าเฮียชอบพูดไปเรื่อยครับ
แ
แหม
ป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอะไรนะ
เราก็คนไทยคนหนึ่งมีบัตรประชาชน
13หลัก
13หลักด้วย
ผมพูดไปเรื่อยไม่เก่งแต่เฮียเขาชอบเล่นมุกเขาพูดไปเรื่อย
เออเราก็ร้องเพลงชาติไทยชัดนะ
เออ
คนไทยด้วยนะเราอ่ะ
แต่ผมก็คนไทยอยู่เหมือนกัน
เออ
อ๋อ สรุปวันนี้มาขายคอนเสิร์ตคู่จริง
เออ
ใช่เกรินไว้ก่อนเผื่อจะแบบ
เมื่อกี้เราขายคนสุพิดาไปละ
อ่าครับ
ฝากแฟนๆไหมติดตาม
ค่ะ
อ่ะฝากแฟนๆได้ไหม
ครับครับครับ
อ่ะหนูต้อง ไม่หนูต้องให้เห็นมันมิฉะนั้นมันจะแบบ
มันมีที่คอด้วยครับ มีหนึ่งสอง และ3
อ้าว
เออ
อันนี้เยี่ยมหมดเลย
แล้วคือหนึ่งสองและสามนี่มันมาจาก
คนเดียวกันหมดเลยไหม
คนเดียวหรือเปล่า
มันเป็นเซตไง
1 และ2มาจากคนเดียวส่วน 3อันนี้เป็นของคู่
อ่า
อ้าว
ใส่คู่กัน
แล้วทำไมวันนี้
อันนี้อวด
เดี๋ยวแป๊บนึงของคู่กันเนี่ยค่ะ
เป็นใส่คู่กัน
อ๋อ คือวันนี้ทำไมต้องใส่มาครบขนาดนั้นนะคะอวดอะไรอ่ะ
ผมไม่รู้จะใส่อันไหนครับ <laughs> อะไรอยู่เนี่ย ก็ ชอบมันสวยครับใส่บ่อย
เออ
นึกว่ามาออกงานคนเดียวเลยต้องมี
ต้องมีของคู่เออ
แต่ปกติเวลาออกคนเดียวอะชอบหยิบ มาใส่ครับมีชิ้นอื่นด้วยก็ไม่รู้ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะมันจะ
คือแผ่นเสียงมันตกร่องเหรอเมื่อกี้คืออะไร
มันจะได้อุ่นใจเหรอ
จะได้แบบว่า
อุ่นใจไหมก็ เวลามองก็สวยจัง
เออ
แค่นี้แหละไม่มีอะไรครับ
เออไม่มีอะไร
ชอบของไหมคะชอบไหมคะ
ชอบครับ
ชอบของ
ชอบของ
แล้วคนให้
คนให้
คนให้
ล่ะคะ
คนให้ล่ะคะ
ด้วยคนให้ด้วย
แล้วคนให้
คนให้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เดี๋ยวเขาน้อยใจนะ
เขาก็รู้ ผมก็ชอบเท่าไหร่
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่รอติดตามคอนเสิร์ตเนาะ
ครับก็ฝากคอนเสิร์ต ZeeNuNew อันนั้นเอ้ยไม่ใช่อันนั้น2 ปีที่แล้ว ZeeNuNew Second Concert Crazy in Love นะครับก็จะจัดวันที่ 25 ตุลาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับจัด 1 วันแล้วก็จะเปิดขายบัตรวันที่ 6 กันยายนนี้ก็คืออีกไม่กี่วันและอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆนั่นเองครับก็ฝากทุกคน กดบัตรด้วยนะอยากจะให้ทุกคนได้ไปดู ว่าแบบเราสองคนจะมีโชว์อะไรมาให้ทุกคนดูบ้างแล้วเราก็จะมี guest ด้วยใช่ครับก็รับรองว่าวันนั้นทุกคนจะได้เห็นอะไรที่แบบว้าวเซอร์ไพรส์มากๆแน่นอนอะไรที่เราสองคนไม่เคยทำนะครับก็ฝากกดบัตรกันเยอะๆเลยถ้าพลาดแล้วก็คือพลาดเลย
ถามก็ได้
เอ
เอานี่หน่อย เออกีฬาสีหน่อย
เราเล่นอะไรก่อนที่อยากรู้
เออ
เห็นไปซ้อมยิงธนู
ใช่
ใช่มีซ้อมยิงธนูครับแล้วก็
ซึ่งยิงตีแบบ
ในคลิปก็มี ตีแบด
บอกว่าซ้อมยิงธนูแต่จริงๆแล้วคือตีแบด
ที่แบบ มีกันดูหล่อ
คนนึงลงได้หลายอย่างครับขึ้นอยู่กับว่าเราอยากเล่นอะไร
อ๋อ เออ
แต่ผมเลือกลงสองอย่างนี้เพราะว่าอย่างอื่นไม่อยากเล่นครับไม่ใช่แนวเลยก็คือ ลง ซ้อมยิงธนูก็แข่งยิงธนูซ้อมแบดแล้วก็อาจจะได้ลงแบดหรือเปล่าใช่ผม
แล้วธนูที่เราซ้อมมาลูก
ก็ลง
ก็
ก็คือ
ธนูไง
อาจจะไม่ได้ลง
แป๊บนึงนะซ้อมยิงธนูแต่ไม่ลงแง้ว
เราไม่ก็
อ๋อก็คือซ้อมสามอันแล้วค่อยไปอะไรนะไปวัดดูว่าเขาจะให้เราผ่านอันไหนหรอ
รอเล่นไม่ใช่
อะไรวะ
ก็คือเขาว่าให้เราเลือกว่าเราอยากจะลงอะไรก็คือเราก็เลือกอันที่เราอยากทำแหละจริงๆเลือกเพราะว่าสนองนี้ตัวเองเลยครับคืออยากคือติดใจยิงธนูตั้งแต่ในซีรีส์ข้ามฟ้าแล้วแบบรู้สึกว่ามันสนุกจังแล้วก็เราก็พอทำได้นะเพราะว่ากีฬาอย่างอื่นอะไรอย่างบอลอย่างบาสอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อื ม
คงไม่ใช่แนว ใช่ครับก็เลยเป็นเลือกกีฬาที่อาจจะไม่ต้องขยับตัวเยอะละกันแต่เน้นความแม่นยำ ซึ่งก็ไม่
คิดว่าแม่นไหมเท่าที่ไปซ้อมมา ขิงไปเลยว่าเรา
แต่เพื่อนๆบอกว่าเราแบบเราแม่นมากเลยนะ
คือตอนยิงในซีรีส์ครับมันเป็นธนูอีกแบบหนึ่งซึ่งเราเหมือนแบบ ถนัดกับอันนั้นไปแล้วอ่ะแต่พอมาเป็นอันเนี้ยมันเป็นธนูที่ จริงจังมากเหมือนแข่งแบบโอลิมปิกเบอร์นั้นเลยครับเป็นธนูที่ใหญ่แล้วก็สวยแล้วก็ แบบเขาใช้แข่งกันจริงๆอ่ะแล้วรู้สึก ไม่ถนัด แล้วก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับคือก็ไม่รู้ว่าวันยิงจริงอ่ะจะยิงเข้าหรือเปล่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าผมแบบโอ้ยยิงเก่งอะไรอย่างเงี้ยอย่าคาดหวังครับวันจริงอาจจะไม่เข้าเลยก็ได้ แล้วก็มีคนอื่นๆที่วันไปซ้อมด้วยกันนะเห็นว่ายิงได้ยิงดีก็มีครับหลายคนเลย
ก็รอดูวัน
จริง
เสาร์นี้ปะเสาร์นี้
วันเสาร์นี้30ครับใช่ก็คือรวมเด็กทุกคนในค่ายเลยน่าจะสนุกมากๆเลยครับได้เล่นกีฬาได้ทำอะไรใหม่ๆที่แบบเล่นกีฬานี่ใหม่มากทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนิว เล่นกีฬาออกกำลังกายเท่าไหร่ในวันนั้นก็จะได้เห็น
เออ เป็นภาพประวัติศาสตร์แล้วนะ
นะครับ ประวัติศาสตร์เลยอาจจะเห็น
ซึ่งเราจะวิ่งแต่10 โมงยัน3 ทุ่ม
อุ้ย
ตีแบดด้วย <laughs> ธนูด้วย
แต่เตะบอลให้ดูด้วย
ดูนี่ดูนี่ พูดแล้วพูดแล้ว พูดแล้ว พูดแล้ว ต้องเตะแล้วต้องเตะแล้ว
ไม่ถ้าเรายิงเข้าเดี๋ยวแม่แม่มีอัดฉีด
เออ
ผมพูดเล่นผมไม่ได้ลง
เสียงเพี้ยน
ได้มวยเตะบอลหรอน่ากลัวมาก
เออ รับรองนุนิวเตะบอล
ไม่มี
ไม่ได้มันได้หนูพูดไปแล้ว
ให้เฮียเป็นโก
เออ
เราเป็นคนเตะ
ขอไปวิ่งเล่นอยู่
ลูกละหมื่น
รองั้นผมลงเลย ลูกละหมื่น
โอ้โห เมื่อกี้เรายังเสียงหลงว่าไม่ทำอยู่เลยนะ
อาจจะเห็นไปวิ่งเล่นข้างสนามแล้วกันอาจจะไม่ได้ลงไปสนามหรอก
อ่ะ เราลองไปเป็นโกดูถ้ายิงไม่ได้
เอาถ้าเขาเตะอัดหน้าผมขึ้นมาล่ะ
พอเออพอ
เฮียแหละเขาจะเป็นคนเตะ
เออเราเลือกไงเราเลือกโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะอินเสิร์ตก่อนค่ะ
Welcome to Star Society.